อย่างที่รู้จักกันในนาม Wells Thailand หรือ Wells นะครับ Wells คือบริษัทจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าที่พรีเมียม ดีไซน์ทันสมัย มาพร้อมกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมจากเกาหลีใต้ ที่มอบประสบการณ์ในการใช้ชีวิตให้สะดวกสบายขึ้นอีกระดับ ตอบโจทย์คุณภาพชีวิตมากยิ่งขึ้น
สวัสดีครับ ผมภูริจาก Wells ครับ ผมให้ความสำคัญกับการดื่มน้ำมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ เพราะผมเชื่อว่าการดื่มน้ำให้เพียงพอกับปริมาณที่ร่างกายต้องการ ช่วยให้ผิวหน้าเราดีขึ้น ลดสิวได้ ผมอยากหน้าใสไร้สิวครับ อันนี้ในความคิดนะตอนนั้นนะ โอ้รู้สึกว้าวนะครับ ว้าวกับดีไซน์ของเขา ว้าวกับเทคโนโลยีการกรอง เขาคำนึงถึงความสะดวกสบาย ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพ อยากให้เราดื่มน้ำสะอาดจริงๆครับ ตื่นเต้นตรงที่ดีไซน์เขาเหมือนเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งครับ มีหลายสีให้เลือกเข้ากับทุกมุมบ้านจริงๆ นี่ขนาดมองไกลๆนี่คือผมยังมองไม่ออกเลยนะครับว่าคืออะไร พี่มองออกไหมครับ ใช่ไหมเหมือนเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่ง ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องการดื่มน้ำครับ ไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าให้ความสำคัญนะครับ เพราะปกติผมซื้อน้ำแพ็คมาดื่มครับ แต่พอเราได้มาทำงานได้ศึกษาจริงๆ เห็นถึงความสำคัญจริงๆ บวกกับ Product ของเขาไม่ขัด mood เลยสักรุ่น จนตอนนี้ผมเป็นลูกค้าไปแล้ว เพราะว่าผมใช้ New Mini ที่คอนโดครับ ซื้อมาติดตั้งเอง เปลี่ยนไส้กรองเอง สบายใจมากครับ แน่นอนว่าต้องเป็นรุ่นท็อปอย่าง The One อยู่แล้วครับ หลายท่านคงทราบถึงความพิเศษของเขา และอาจจะยังใช้กันอยู่ด้วย แค่ Exterior ของเขาก็ชนะแล้ว การันตีรางวัลระดับสากล แต่ตอนนี้ผมเทใจไปทาง Home Cafe Duo ของเขา พอเขาชงได้ทั้งชากาแฟแบบแคปซูล พอใช้คู่กันแล้ว complete มาก เห็นกี่รอบก็ชอบ ซื้อบ้านเมื่อไหร่เจอกันเลย Home Cafe